แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมมังกรบูมเด็กเซียนครับ
อาทิตย์นี้ขึ้นโปรแกรมไว้กับใครครับผม
กับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม
พิกัดเท่าไหร่ครับ
119
119 ปอนด์นี้เราน้ำหนักนี้เรามีปัญหาอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
การฟิตซ้อมเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ จะเต็มร้อยแล้วครับ
จะเต็มร้อย แล้ว ไอ้ไฟล่าสุดที่เราชกนี่เราชกที่ไว้ที่ไหนครับ
ไปชกที่ญี่ปุ่น
ชกที่ญี่ปุ่นวันนั้นผลเป็นยังไงครับ
แพ้น็อกครับ
น้ำหนักเท่าไหร่ครับวันนั้น
ตอนนั้นต่อ54
เท่าไหร่นะครับ
54ครับ
54แล้วมวยไทย5ยกนี่เรา ชกครั้งสุดท้ายที่ไหนครับ
ที่ช่องเจ็ดสีครับ
ช่องเจ็ดสีวันนั้นเจอกับ
ชูทรัพย์ครับ
ชูซับอ๋อผล
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนแล้วไฟนั้นน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ
ไปนั้นต่อ117ครับ
อ๋อโอเคครับแล้ว ไฟนี้ก็ เจอ เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มเนาะได้ศึกษาฟอร์มคู่ชกมาอย่างครับเขาเป็นมวยทรงไหน
เขาก็เป็นมวยไฟเตอร์
คล้ายๆกันนะ
ครับ
โอเคครับฝากถึงแฟนคลับ FC ที่ติดตามเชียร์อาทิตย์นี้หน่อยครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจเชียร์ให้มังกรบูมเหมือนกันนะครับ
อาทิตย์นี้เต็มที่นะ
อาทิตย์นี้จะทำเต็มที่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ